เมื่อจู่ๆเด็กชาวสหรัฐก็เกิดป่วยเป็นโรคระบาดและฆ่าชีวิตพวกเขาไปกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่แล้วพวกเด็กที่เหลือรอดมาได้ก็เกิดวิวัฒนาการจนมีพลังวิเศษขึ้นมา รัฐบาลที่หวาดกลัวจึงจำเป็นต้องจัดการกับเด็กทุกคน และหยุดการมีลูกเพื่อไม่ให้เกิดโรคระบาดขึ้นอีก สุดท้ายแล้วพวกเด็กที่เหลือจะต้องพบกับอะไรบ้าง เชิญมารับชมกันเลยครับกับการสปอยหนังเรื่อง The Darkest Minds เรื่องราวได้เริ่มขึ้นในโรงเรียนแห่งหนึ่ง จู่ๆเด็กที่ชื่อว่าเกรซก็เกิดอาการตัวสั่นและดวงตาของเธอก็เปลี่ยนกลายเป็นสีน้ำเงิน พร้อมกับใช้พลังจิตบีบแก้วน้ำจนบี้ก่อนที่เธอจะสิ้นลมหายใจไปในที่สุด หลังจากนั้นอีกหนึ่งเดือนต่อมา เด็กกว่าครึ่งห้องก็เกิดอาการป่วยแบบเดียวกัน และเสียชีวิตตามกันไปเรื่อยๆ สื่อหลายสำนักรายงานว่านักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบโรคระบาดตัวหนึ่งที่ชื่อว่า ไอ เอ เอ เอ็น มันจะติดต่อกันผ่านเด็กทำให้เกิดอาการเสื่อมของระบบประสาทอย่างเฉียบพลัน และทำให้เด็กที่ติดโรคเหล่านี้ตายลงไปในที่สุด ซึ่งก็มีเด็กชาวสหรัฐมากมายล้มตายกันอย่างต่อเนื่องกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว รวมถึงลูกชายของประธานาธิบดีเกรย์ที่ติดโรคระบาดนี้เหมือนกันและกำลังหาทางรักษาอยู่ประธานาธิบดีจึงขอร้องให้พ่อแม่ทุกคนเชื่อมั่น ว่าสักวันหนึ่งรัฐบาลจะต้องหาทางรักษาโรคนี้ได้อย่างแน่นอน เพราะเขาเองก็พยายามอย่างหนักเพื่อหาทางรักษาให้กับลูกชาย จากนั้นภาพก็ตัดมาที่ครอบครัวดัลลี่ สองสามีภรรยาได้ซื้อพวงกุญแจให้เป็นของขวัญแก่รูบี้ลูกสาวของพวกเขา แต่ถึงแม้รูบี้จะดูมีความสุข พ่อกับแม่ก็ยังอดเป็นห่วงไม่ได้ เพราะกลัวว่ารูบี้จะเสียชีวิตจากโรคระบาดเหมือนกับเด็กคนอื่นๆ เพราะไม่รู้ว่าโรคนี้มันจะออกอาการขึ้นมาตอนไหนพอตกดึกในระหว่างที่แม่กำลังหลับอยู่ รูบี้ก็แอบเข้าไปหาในห้องนอนเพื่อจะปลอบใจแม่ บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องโรคระบาด เพราะเธอจะไม่มีทางเป็นอะไรเด็ดขาด แต่ว่าทันใดนั้นโรคระบาดในตัวของเธอมันก็กำเริบขึ้นมา จนทำให้รูบี้เกิดอาการบางอย่างแล้วรีบกลับออกไปจากห้องด้วยความตกใจทันที จนกระทั่งในเช้าวันต่อมาขณะที่รูบี้กำลังเข้าไปหาแม่ในห้องครัว จู่ๆแม่ก็ตกใจแล้วถามว่ารูบี้เป็นใคร ทำไมถึงเข้ามาอยู่ในบ้านของเธอได้ซึ่งรูบี้ก็พยายามอธิบายว่าเธอคือลูกของแม่ แต่ว่าแม่ก็ไม่ยอมเชื่อเพราะคิดว่าตัวเองยังไม่มีลูก พร้อมกับเอาตัวรูบี้ไปขังไว้ที่ห้องเก็บของก่อน และในระหว่างที่รูบี้กำลังนั่งเสียใจอยู่นั้น ก็ได้มีคนกลุ่มหนึ่งเปิดประตูเข้ามาหาแล้วจับตัวเธอขึ้นรถ เพื่อจะพาไปยังค่ายกักกัน เนื่องจากตอนนี้รัฐบาลสั่งให้ควบคุมตัวเด็กทุกคนเอาไว้ เพราะหวาดกลัวเกี่ยวกับโรคระบาดที่กำลังแพร่กระจายอยู่ในตอนนี้พอไปถึงค่ายกักกันแล้วเด็กคนหนึ่งก็คิดจะวิ่งหนีออกไป แต่ว่าก็ถูกพวกทหารมาสกัดไว้ก่อน และในระหว่างนั้นดวงตาของเขาก็เปลี่ยนกลายเป็นสีส้ม และใช้พลังจิตควบคุมทหารคนหนึ่งให้ยิงตัวเอง จนทำให้พวกทหารที่เหลือต้องรีบเข้ามาจัดการ และควบคุมตัวเด็กคนนั้นเอาไว้ได้ต่อจากนั้นเด็กทุกคนก็ถูกส่งตัวไปคัดแยกสีของตัวเอง ซึ่งเด็กที่ติดโรคระบาดและรอดจากการเสียชีวิตมาได้ พวกเขาจะพัฒนาไปอีกขั้นจนกลายเป็นพลังวิเศษ และถูกแบ่งออกเป็นทั้งหมดห้าประเภทตามระดับสี สีเขียวคือพวกเฉลียวฉลาดที่จะได้รับสติปัญญาสูงกว่าปกติ และมีความอันตรายต่ำที่สุด สีน้ำเงินคือพวกที่สามารถควบคุมสิ่งของให้ลอยได้ สีทองคือพวกที่สามารถสร้างกระแสไฟฟ้าออกจากร่างกาย ส่วนสีแดงและสีส้มคือประเภทหายากที่มีความอันตรายเป็นพิเศษ สีแดงนั้นสามารถปล่อยไฟได้ ส่วนสีส้มคือพวกใช้พลังจิตที่สามารถเข้าควบคุมจิตใจผู้อื่นและจัดอยู่ในระดับสูงที่สุด ซึ่งพอหมอได้ตรวจสอบรูบี้เสร็จแล้วก็ปรากฏว่ารูบี้นั้นเป็นพวกสีส้ม จึงทำให้จะต้องถูกจัดการในทันที แต่ว่ารูบี้ก็ใช้พลังจิตของเธอควบคุมหมอได้ทัน แล้วเปลี่ยนความคิดของหมอบอกว่าเธอนั้นเป็นประเภทสีเขียว จนทำให้รูบี้รอดมาได้และถูกส่งไปอยู่กับพวกสีเขียวแทนหลังจากนั้นหกเดือนต่อมาเมื่อรูบี้เติบโตขึ้นแล้ว พวกเด็กทุกคนก็ถูกบังคับให้ทำงานอยู่แต่ในโรงงานของกองทัพ และไม่มีสิทธิ์ได้ออกไปพบเจอกับโลกภายนอก ในระหว่างเลิกงานเสร็จขณะที่ทุกคนกำลังเดินทางกลับไปยังที่พัก ทหารก็ได้ทดลองปล่อยคลื่นความถี่ใส่พวกเด็กๆ เพื่อดูปฏิกิริยาว่ามีเด็กคนไหนตอบสนองไวกว่าคนอื่นบ้าง มันเป็นเสียงที่มีแค่เด็กเท่านั้นถึงจะได้ยิน ผู้ใหญ่จะไม่ได้รับผลกระทบต่อเสียงนี้ด้วย ซึ่งรูบี้ก็คือคนที่ทนต่อคลื่นเสียงนี้ไม่ได้จนเธอนั้นหมดสติไปพอรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาอีกทีก็อยู่ในห้องพยาบาล และมีหมอชื่อว่าเคสคอยดูแลอยู่ เคสบอกว่าเธอกำลังจะหาทางช่วยรูบี้หนีออกไป แต่ว่าในระหว่างนั้นทหารก็ได้เข้ามาซะก่อน เพราะตอนนี้หมดเวลาดูแลคนไข้แล้วทำให้เคสก็เลยต้องกลับออกไปข้างนอก แล้วทิ้งเอกสารบันทึกข้อมูลไว้ให้กับรูบี้ ซึ่งพอรูบี้พลิกไปดูข้างหลัง เธอก็พบกับข้อความที่เคสเขียนไว้ บอกว่าตอนนี้รูบี้ถูกจับได้แล้วว่าเป็นสีส้ม และพวกมันก็กำลังจะมาจัดการกับเธอ ดังนั้นถ้ายังอยากมีชีวิตรอดก็ให้ไปเจอกันที่ห้องหม้อทำความร้อน ต่อจากนั้นเมื่อรูบี้ได้หนีไปตามที่เคสบอกแล้ว เคสก็แอบมาหายังจุดนัดพบพร้อมกับพารูบี้ขึ้นรถหนีออกไป แต่ในขณะที่ทั้งสองกำลังจะผ่านประตูผู้กองแม็กมานัสก็ได้มาตรวจสอบ ซึ่งเคสก็พยายามโกหกว่าคนที่นั่งมากับเธอคือหมอชื่อโรเจอร์ แต่ว่าผู้กองแม็กมานัสก็ไม่ไว้วางใจและสั่งให้ถอดหน้ากากออก รูบี้จึงใช้โอกาสนี้สัมผัสกับตัวของผู้กอง แล้วสะกดจิตให้เขายอมปล่อยพวกเธอออกไปโดยไม่มีข้อสงสัยอะไร ซึ่งพอทั้งสองคนสามารถรอดพ้นมาได้แล้ว เคทก็บอกว่าเธอจะพารูบี้ไปหากลุ่มต่อต้านรัฐบาลที่ชื่อว่าเดอะลีก เพราะที่นั่นมีเด็กมากมายที่สามารถหนีออกมาจากค่ายได้ ดังนั้นรูบี้จะต้องมาร่วมมือกับพวกเธอ เพราะตอนนี้ไม่มีที่ไหนปลอดภัยกว่าที่นี่อีกแล้ว รัฐบาลออกกฎหมายไม่ให้ประชาชนมีลูกเพื่อป้องกันโรคระบาด พวกเขาจะออกตามล่าเด็กทุกคนที่พบเห็น โดยเฉพาะประเภทสีแดงกับสีส้มที่เป็นภัยอันตรายสูงสุด ซึ่งเคทก็ได้มอบจี้ที่มีเครื่องติดตามไว้ให้กับรูบี้ บอกว่าถ้ามีภัยอันตรายเกิดขึ้นก็ให้กดปุ่มค้างไว้สามวิ แล้วมันจะส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือมาให้กับเคทในทันที ต่อจากนั้นเมื่อทั้งสองคนพากันไปถึงยังปั๊มน้ำมันเก่าแห่งหนึ่ง เคทได้นัดเจอกับคนของเดอะลีกอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าล็อบ ซึ่งล็อบก็มีภารกิจในการช่วยเหลือเด็กจากค่ายแห่งอื่นออกมา แต่ว่าเขาก็ทำมันไม่สำเร็จ ไม่สามารถช่วยใครออกมาได้สักคน ล็อบจึงเอากระเป๋าเสื้อผ้าให้กับรูบี้เพื่อให้เธอเข้าไปเปลี่ยนชุดในร้านขายของก่อนที่จะเดินทางไปยังเดอะลีก แต่ว่าในระหว่างนั้นรูบี้ก็เผลอสัมผัสตัวของล็อบเข้าโดยบังเอิญ ทำให้เธอจึงเห็นภาพในความทรงจำของเขาที่ไล่จับเด็กกลุ่มหนึ่งไม่ให้หนีไปไหน ทำให้รูบี้จึงเริ่มหวาดระแวงว่าเดอะลีกอาจไม่ใช่ที่ปลอดภัยสำหรับเธอ จากนั้นเมื่อรูบี้ได้เข้าไปในร้านขายของและเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้ว จู่ๆเธอก็เจอกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังหาอาหารอยู่ พอเด็กคนนั้นเห็นรูบี้เข้าก็ปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาใส่แล้วรีบหนีออกไปจากร้านทันทีทำให้รูบี้จึงตัดสินใจตามเด็กคนนั้นไปด้วย จนกระทั่งเด็กได้หนีเข้าไปหลบในรถคันหนึ่งที่จอดอยู่ใกล้ๆ ซึ่งพอเห็นว่ารูบี้กำลังหนีผู้ใหญ่มา เด็กคนนั้นจึงยอมเปิดประตูให้รูบี้เข้าไปซ่อนตัวข้างในรถ แล้วเด็กผู้ชายสองคนที่เป็นพวกเดียวกับเด็กผู้หญิงก็ได้กลับมาถึง พอพวกเขาเห็นว่าเคสกับล็อบกำลังไล่ตามมา จึงรีบพากันขับรถหนีไปจากที่นั่นทันที ในระหว่างนั้นรูบี้ก็ได้โผล่ออกมาบอกว่าผู้ใหญ่พวกนั้นกำลังไล่ตามเธอมาเองทำให้เด็กผู้ชายสองคนที่ได้รู้ว่ามีคนแอบเข้ามาในรถ จึงดุด่าใส่เด็กผู้หญิงว่าทำไมถึงเอาคนแปลกหน้าขึ้นมาบนรถด้วย ซึ่งผู้ชายคนซ้ายชื่อว่าเลียม เป็นประเภทสีน้ำเงิน คนขวาชื่อว่าชาร์ปส์เป็นประเภทสีเขียว ส่วนเด็กผู้หญิงชื่อว่าซูเป็นสีทอง พอพวกเขาได้รู้ว่ารูบี้นั้นเพิ่งหนีออกมาจากค่าย ก็เลยตัดสินใจช่วยเธอ เพราะไม่อยากให้รูบี้ต้องกลายเป็นพวกของเดอะลีกไปอีกคน และในระหว่างที่พวกเขากำลังขับรถหนีอยู่นั้น มันก็ได้มีผู้หญิงที่เป็นนักล่าค่าหัวชื่อว่าเลดี้เจนขับรถตามมา เพื่อจะไล่ล่าพวกเด็กแล้วนำตัวกลับไปส่งให้รัฐบาล เพราะถ้าหากใครสามารถจับตัวเด็กที่หนีออกมาได้จะได้รับเงินรางวัลตอบแทน เหลียมจึงเปิดประตูออกไปท้ายรถ แล้วใช้พลังสีน้ำเงินของเขาขัดขวางรถทั้งสองคัน จนในที่สุดก็สามารถหลบหนีจากนักล่าค่าหัวและเดอะลีกได้สำเร็จ จากนั้นเมื่อทุกคนปลอดภัยกันแล้ว รูบี้ก็ขอแยกทางเพราะต้องการกลับไปหาพ่อกับแม่ แต่ว่าเลียมก็ห้ามเอาไว้ไม่ให้เธอไปไหน เพราะตอนนี้ในเมืองมีแต่พวกนักล่าค่าหัวเต็มไปหมด เขาจึงชวนให้เธอมาร่วมออกเดินทางด้วยกัน เพื่อไปยังสถานที่ที่ชื่อว่า East River มันคือที่หลบภัยของพวกเด็กที่หนีรอดมาได้ โดยมีคนคอยดูแลนามสมมุติว่าสลิปคิด ไม่มีใครรู้ว่าตัวตนที่แท้จริงเขาเป็นใคร แต่หลายคนเชื่อว่าเขาเป็นประเภทสีส้ม จากนั้นเมื่อทุกคนเริ่มออกเดินทางกันต่อ ลูบี้ก็ถามเลียมว่าทำไมเขาถึงเกลียดพวกเดอะลีกขนาดนั้น เลียมจึงบอกว่าเขาเคยไปเข้าร่วมกับเดอะลีกมาแล้วครั้งหนึ่ง ตอนแรกพวกนั้นก็สอนวิธีควบคุมพลังให้ แต่ต่อมาเขาก็ถูกสั่งให้เรียนรู้วิธีต่อสู้เพื่อใช้หักแขนหักขาคนอื่น เดอะลีกกำลังก่อตั้งกองทัพทหารเด็กเพื่อเตรียมตัวทำสงครามกับรัฐบาล เขาที่ไม่อยากเข้าร่วมกองทัพจึงตัดสินใจหนีออกมาจากที่นั่นในวันต่อมาพวกเลียมก็ได้พากันไปถึงยังห้างเก่าแห่งหนึ่ง เพื่อจะหาอาหารและของใช้ที่จำเป็น แต่ทว่าเลียมกับรูบี้ก็ถูกเด็กอีกกลุ่มหนึ่งที่อาศัยอยู่ในห้างมาเล่นงาน เพราะคิดว่าพวกเลียมนั้นเป็นศัตรู ซูจึงปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาช็อตเพื่อช่วยเลียมกับรูบี้ทำให้พวกเด็กในห้างจึงรู้ว่าทุกคนคือพวกเดียวกัน และขอโทษกับทุกอย่างที่เกิดขึ้น ซึ่งพวกเด็กในห้างก็คิดจะให้พวกเลียมอาศัยอยู่ด้วยกันหนึ่งคืน พร้อมกับแบ่งอาหารบางส่วนให้เพื่อเป็นการไถ่โทษ และในคืนนั้นพวกเขาก็ได้พูดคุยทำความรู้จักกัน ซึ่งเด็กในห้างกลุ่มนี้คอยทำงานให้กับสลิปคิดอยู่เบื้องหลัง โดยการดักปล้นเสบียงจากพวกผู้ใหญ่แล้วส่งมันไปที่อีสต์ริเวอร์ แต่พวกเขาไม่สามารถบอกให้ได้ว่าสถานที่แห่งนั้นมันอยู่ที่ไหน เพื่อความปลอดภัยของเด็กคนอื่นๆ ถ้าหากพวกเลียมอยากไปที่นั่นก็ต้องหาทางด้วยตัวเอง ในระหว่างนั้นรูบี้ก็แอบใช้พลังของเธอสะกดจิตเด็กหัวทอง จนเด็กหัวทองเผลอพูดความลับออกมาโดยไม่รู้ตัวว่า อี ดี โอ ซึ่งพอเพื่อนคนอื่นได้ยินแบบนั้นก็รีบขัดจังหวะทันทีเพราะไม่อยากให้ความลับถูกเปิดเผยทำให้เด็กหัวทองจึงได้สติขึ้นมาและไม่ยอมบอกอะไรมากไปกว่านี้แล้วจากนั้นพอตกดึกรูบี้กับชับก็ได้มาปรึกษากันเกี่ยวกับคำว่า อี ดี โอ ที่เด็กหัวทองพูดถึงซึ่งชับก็พยายามหาความหมายของมันดูแต่ก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่ามันหมายถึงอะไรทันใดนั้นพลังสีเขียวของชับก็เริ่มทำงานจนทำให้เขาคิดบางอย่างขึ้นมาได้ว่าบางทีคำว่า อี ดี โอ มันอาจจะหมายถึงคลื่นวิทยุ E คือเลขห้า D คือเลขสี่ ส่วน O คือเลขศูนย์ และเมื่อชับได้ลองเลื่อนความถี่ไปยังสถานีที่ ห้าสี่ศูนย์ มันก็ได้มีเสียงของเด็กคนหนึ่งกำลังบอกที่ตั้งของ East River ผ่านทางคลื่นวิทยุ ซึ่งมันเป็นคลื่นความถี่ที่มีแค่เด็กเท่านั้นถึงจะได้ยิน ดังนั้นมันจึงมีความปลอดภัยและไม่ต้องกลัวว่าจะถูกรัฐบาลจับได้ พอชับกับรูบี้ได้รู้ที่ตั้งของ East River แล้วในเช้าวันต่อมาพวกเขาก็เริ่มออกเดินทางไปตามสถานที่นั้น และเส้นทางมันก็ดันเป็นทางผ่านบ้านของรูบี้พอดี รูบี้ก็เลยตัดสินใจขอแยกทางกับทุกคน เพื่อที่เธอจะได้กลับไปหาพ่อแม่อีกครั้ง แต่ทว่าเมื่อรูบี้ได้กลับไปถึงบ้าน และมองผ่านหน้าต่างเข้าไป เธอก็รู้ได้ทันทีว่าตอนนี้พ่อกับแม่ไม่สามารถจำเธอได้อีกแล้ว เพราะดูเหมือนว่าพวกเขากำลังใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขโดยไม่จำเป็นต้องมีเธอ รูบี้จึงไม่กล้าเข้าไปเจอหน้าพวกเขาอีก และได้แต่วิ่งกลับออกมาด้วยความเสียใจ จนพบกับเลียมที่อดเป็นห่วงไม่ได้และกำลังออกมาตามหา จากนั้นในระหว่างที่เลียมกำลังจะพารูบี้กลับไปที่รถ จู่ๆทั้งสองคนก็ถูกเลดี้เจนมาดักซุ่มโจมตี ซึ่งตอนนี้ชับกับซูก็เสียท่าและกำลังถูกจับมัดเอาไว้อยู่ แต่ในขณะที่เลดี้เจนกำลังจะจัดการกับรูบี้นั้น รูบี้ก็ใช้พลังจิตควบคุมให้นางปล่อยตัวทุกคน แล้วสั่งให้เดินตรงเข้าไปในป่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ห้ามหยุดเด็ดขาด และจงเดินต่อไปอยู่อย่างนั้นตลอดกาล ต่อมาเมื่อทุกคนรอดจากเลดี้เจนมาได้แล้ว พวกเขาก็ตัดสินใจทิ้งรถเอาไว้และเดินเท้าเปล่าไปแทน เพราะถ้ายังใช้รถคันนี้อยู่ก็อาจจะโดนตามล่าได้อีกจากนั้นพอทุกคนพากันเดินทางไปเรื่อยๆ จนในที่สุดก็ได้พบกับรหัส อี ดี โอ ที่มีคนทำเครื่องหมายไว้ให้ นั่นหมายความว่าตอนนี้พวกเขามาถึงยัง East River แล้ว ทันใดนั้นเด็กกลุ่มหนึ่งก็พากันออกมาล้อมเพราะคิดว่าเป็นศัตรู แต่พอพวกเขาเห็นว่าพวกเลียมนั้นเป็นพวกเดียวกัน ก็เลยลดอาวุธลงแล้วพาเข้าไปยังที่พัก ซึ่งทุกคนข้างใน East River นั้นกำลังใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุข และแต่ละคนก็มีหน้าที่สำคัญของตัวเองต้องรับผิดชอบ ทุกคนเท่าเทียมกันหมดโดยไม่ต้องแบ่งแยกสี แล้วพวกเลียมก็ถูกพาให้เข้าไปพบกับสลิปคิด ซึ่งก็ปรากฏว่าเขาคนนั้นก็คือแคลนซี่เกรย์ลูกชายของประธานาธิบดีที่เคยออกข่าวเมื่อหลายปีก่อน ซึ่งพ่อของเขาพยายามหาวิธีทุกอย่างแล้ว แต่ก็ไม่สามารถรักษาโรคระบาดนี้ให้หายไปได้ แคลนซี่ก็เลยเลือกที่จะก่อตั้ง East River ขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือเด็กทุกคน ต่อจากนั้นเลียมชับและซูก็ได้รับมอบหมายให้ออกไปทำงานตามที่ตัวเองถนัด ส่วนรูบี้จะได้รับการฝึกสอนจากแคลนซี่ในการควบคุมพลัง เนื่องจากตอนนี้รูบี้ยังใช้พลังได้ไม่เก่ง และแคลนซี่ก็เป็นประเภทสีส้มเหมือนกับเธอ จึงรู้ว่าต้องทำยังไงถึงจะสามารถควบคุมพลังนี้ได้ ซึ่งแคลนซี่ก็สาธิตโดยการใส่ความทรงจำของตัวเองเข้าไปในหัวของรูบี้เพื่อทำให้เธอสามารถมองเห็นความทรงจำของเขาในอดีตได้แต่ว่าการจะทำแบบนี้ได้มันต้องใช้เวลาในการฝึกฝนซึ่งรูบี้ก็พยายามฝึกหลายครั้งแต่ก็ทำไม่สำเร็จสักทีจนเมื่อเวลาผ่านไปอีกหลายวันในที่สุดรูบี้ก็เริ่มจับทางได้และสามารถส่งความทรงจำของเธอเข้าไปในหัวของแคลนซี่ทำให้แคลนซี่จึงเห็นภาพสมัยเด็กของเธอในตอนที่เธอไม่อยากให้แม่กังวลเกี่ยวกับโรคระบาดเธอได้เข้าไปหาแม่ในห้องนอนและคิดว่าถ้าหากเธอไม่อยู่บนโลกแม่ก็คงไม่ต้องเป็นห่วงแบบนี้แล้วเผลอใช้พลังลบตัวตนของตัวเองโดยไม่ได้ตั้งใจทำให้รูบี้จึงหายไปจากความทรงจำของพ่อแม่และจำไม่ได้ว่าเธอคือลูกของพวกเขาซึ่งพอแคลนซี่ได้รู้ว่ารูบี้นั้นสามารถใช้พลังลบความทรงจำของคนอื่นได้เขาก็รู้สึกตื่นเต้นและคิดว่าเธอเป็นเด็กมีพรสวรรค์เพราะขนาดเขาได้ใช้พลังได้เก่งแล้วยังไม่สามารถทำแบบเดียวกันนี้ได้เลยต่อจากนั้นเมื่อรูบี้ได้หยุดพักจากการฝึกและออกไปเจอกับชับที่กำลังนั่งเหงาอยู่ตรงทะเลสาบชับก็บอกกับรูบี้ว่าเขาเริ่มรู้สึกเบื่อที่นี่เพราะแต่ละวันก็ถูกสั่งให้ทำแต่งานไม่ต่างจากตอนที่อยู่ในค่ายเขาอยากกลับบ้านและอาศัยอยู่กับครอบครัวอย่างอบอุ่นเพราะตอนนี้มีพ่อกับแม่ที่กำลังเป็นห่วงและเขาก็มักจะแอบส่งรหัสลับเพื่อติดต่อไปหาพ่ออยู่บ่อยๆจากนั้นรูบี้จึงกลับไปหาแคลนซี่อีกครั้งและบอกว่าเธออยากจะขอยืมคอมพิวเตอร์เพื่อให้ชับได้ติดต่อไปหาครอบครัวซึ่งแคลนซี่ก็รับปากว่าเขาจะยอมให้ชับใช้คอมพิวเตอร์แต่มีเงื่อนไขคือรูบี้จะต้องยอมให้เขาเข้าไปดูความทรงจำของเธอก่อนเพราะเขาอยากจะหาสาเหตุว่าเธอทำยังไงถึงสามารถลบตัวตนออกจากคนอื่นได้และถ้าได้รู้คำตอบก็อาจจะหาทางแก้ไขมันได้ด้วยเพื่อทำให้พ่อกับแม่กลับมาจำรูบี้ได้อีกครั้งแต่ว่าพอรูบี้ได้ปล่อยให้แคลนซี่เข้าไปดูความทรงจำในหัวของเธอเขากลับไม่ได้คิดจะหาทางช่วยจริงๆแต่จะใช้โอกาสนี้เปลี่ยนความคิดของรูบี้เพื่อทำให้เธอกลายเป็นของเขาแทนซึ่งรูบี้รู้สึกตัวอีกทีก็เห็นว่าตัวเองอยู่บนเตียงและกำลังจะถูกแคลนซี่ทำไม่ดีไม่ร้ายเธอจึงตกใจอย่างมากแล้วรีบหนีออกไปจากห้องของแคลนซี่ทันทีในระหว่างนั้นเลียมที่กำลังออกลาดตระเวนอยู่ข้างนอกก็เห็นรูบี้ที่กำลังเดินมาพร้อมกับร้องไห้อยู่ทันใดนั้นพอเลียมได้สัมผัสกับตัวของรูบี้เข้าเขาก็เห็นเหตุการณ์จากความทรงจำของเธอก่อนหน้านี้ที่กำลังจะถูกแคลนซี่ทำไม่ดีเลียมจึงรู้สึกโกรธอย่างมากแล้วคิดจะไปจัดการกับแคลนซี่เพื่อล้างแค้นแต่รูบี้ก็ห้ามเอาไว้และชวนให้เลียมหนีออกไปจากอีสต์ริเวอร์เพราะเธอไม่อยากทนอยู่ที่นี่อีกแล้วจากนั้นทั้งสองคนก็พากันไปหาชับกับซูแล้วแอบพากันหนีออกไปเงียบๆไม่ให้ใครรู้แต่ทันใดนั้นทหารของกองทัพก็ได้โผล่มาดักล้อมไว้ซะก่อนซึ่งแท้ที่จริงแล้วแคลนซี่นั้นเป็นพวกเดียวกับรัฐบาลตั้งแต่แรกและกำลังหลอกให้เด็กทุกคนมาเข้าร่วมกองทัพโดยไม่รู้ตัวแผนการของแคลนซี่ก็คือได้แต่งงานกับรูบี้ที่เป็นประเภทสีส้มเหมือนกันแล้วปกครองทุกอย่างบนโลกให้อยู่ในอำนาจของตัวเองแต่รูบี้ก็ดันทำลายแผนของเขาและคิดจะหนีไปกับพวกเลียมซะก่อนแคลนซี่จึงโมโหพร้อมกับสั่งให้ผู้กองแม็กมานัสมาจัดการกับเลียมเพื่อสั่งสอนที่บังอาจแย่งรูบี้ไปแต่รูบี้ก็ใช้พลังของเธอควบคุมผู้กองแม็กมานัสให้หยุดแล้วบอกให้ซูช็อตไฟฟ้าใส่พวกทหารจนสามารถช่วยเลียมหนีออกไปได้แต่พอทุกคนพากันออกไปถึงข้างนอกตอนนี้กองทัพทหารก็ได้พากันบุกมาถึงพร้อมกับปล่อยตัวประเภทสีแดงออกมาเพื่อเผาค่ายแห่งนี้ให้สิ้นซากไป ลูบี้จึงสั่งให้พวกเลียมพากันหนีไปก่อน ส่วนเธอก็ตัดสินใจเข้าไปเผชิญหน้ากับแคลนซี่ เพื่อใช้พลังจิตต่อสู้กับเขา แต่ว่าลูบี้ก็ไม่อาจต้านทานพลังของแคลนซี่ได้ และกำลังจะถูกเขาเปลี่ยนความทรงจำให้กลายเป็นพวกเดียวกัน ในระหว่างนั้นลูบี้ก็หันไปเห็นเฮลิคอปเตอร์ของพวกทหารที่กำลังบินอยู่ด้านบน เธอจึงใช้พลังจิตควบคุมนักบินให้บังคับฮอพุ่งลงมาใส่แคลนซี่ ซึ่งในขณะที่ฮอกำลังจะเกิดการระเบิดนั้น ชาร์ปก็ได้เข้ามาช่วยลูบี้ไว้จนทำให้เขาถูกไฟเผาได้รับบาดเจ็บสาหัส พอลูบี้กับชาร์ปพากันหนีออกไปจากค่ายได้แล้ว ชาร์ปก็บอกว่าตอนนี้เขาไปต่อไม่ไหว จึงสั่งให้ลูบี้ทิ้งเขาไว้ที่นี่แล้วหนีเอาตัวรอดไป ซึ่งลูบี้ก็ไม่อยากทิ้งชาร์ปเธอจึงตัดสินใจกดปุ่มจี้ที่เคสเคยมอบให้ เพื่อส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือจากเดอะลีกเพราะมันเป็นทางเดียวที่จะสามารถช่วยชับได้ จนกระทั่งในเช้าวันต่อมา เหลี่ยมที่กำลังออกตามหา ก็มาเจอทั้งสองคนนอนอยู่ตรงทะเลสาบ ลูบี้บอกว่าตอนนี้เธอกำลังรอให้เดอะลีกมาช่วย และสั่งให้เลียมรีบหนีไปก่อนที่พวกนั้นจะเดินทางมาถึง แต่เลียมก็บอกว่าเขาจะไม่ยอมไปไหนอีกแล้ว เพราะตอนนี้ทุกคนเปรียบเสมือนครอบครัวของเขา เขาจึงจะขออยู่ด้วยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม และแล้วในที่สุดเดอะลีกก็ได้เดินทางมาถึง พร้อมกับพาทุกคนไปยังฐานทัพของพวกเขา ซึ่งพอลูบี้รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาอีกที เธอก็พบกับเคสที่กำลังเฝ้าดูอาการอยู่ บอกว่าตอนนี้ชับได้รับการช่วยเหลือแล้ว แต่อาการของเขาไม่ค่อยจะดีนัก ส่วนเลียมก็กำลังถูกควบคุมตัวเอาไว้ เพราะเดอะลีกต้องการให้เลียมมาเข้าร่วมกับกองทัพด้วย เนื่องจากพลังของเขามีประโยชน์อย่างมากในการต่อสู้กับรัฐบาล ลูบี้นั้นไม่อยากให้เลียมมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ เธอจึงขอร้องเคสว่าให้ปล่อยตัวเลียมไป แล้วเธอสัญญาว่าจะเข้าร่วมกับเดอะลีกโดยไม่ขัดขืนอีก ซึ่งเคสก็ตกลงรับข้อเสนอ เพราะการได้ตัวลูบี้ที่เป็นประเภทสีส้มมาจะทำให้กองทัพแข็งแกร่งขึ้น จากนั้นลูบี้จึงเข้าไปพบกับเลียม แล้วใช้พลังลบตัวตนของเธอออกไปจากความทรงจำของเขา เพราะรู้ว่าเลียมคงไม่ยอมทิ้งเธอไปแต่โดยดีแน่ และเมื่อเลียมถูกลบความทรงจำเกี่ยวกับลูบี้ออกไปจนหมดแล้ว เขาก็รู้สึกสับสนว่าตัวเองมาอยู่ที่เดอะลีกได้ยังไง เคสจึงเอากระเป๋าที่มีของจำเป็นมามอบให้ แล้วปล่อยตัวเลียมออกไปจากฐานทัพ ซึ่งเลียมก็ยังรู้สึกแปลกใจอยู่ แต่เขาก็รีบใช้โอกาสนี้หนีไปให้ไกลที่สุดเพื่อไม่ให้ถูกจับได้อีก ส่วนทางฝั่งของลูบี้ เธอก็ได้ออกไปปรากฏตัวต่อหน้ากองทัพของเดอะลีกทุกคน เพื่อปลุกกำลังใจเด็กคนอื่นๆ ให้เตรียมตัวพร้อมสำหรับการต่อสู้กับรัฐบาล แล้วเรื่องราวของเหล่าเด็กผู้มีพลังวิเศษก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับ ใครมีความคิดเห็นอะไรหรืออยากให้ทำเรื่องไหนต่อก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ และใครที่สมัครสมาชิกเมมเบอร์แล้วก็สามารถทักแชทไปที่แฟนเพจ Facebook int inc spoiler เพื่อรับพวงกุญแจเป็นของรางวัลกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ